สวัสดีเจ้า ป้าดาว จะมารวนมะเขือเทศ ใส่หมู ใส่ไข่เจ้า ในกระปุกนี่เป็นเครื่องมันเนาะ ทำมะมะเขือเทศทรงเครื่องเจ้า มีมีหมูมีไข่ เออ กับเดียวไปดูวิธีทำก่อนเนาะ ในครัวที่เป็นเครื่องเนาะ บ้านเฮาก็คงจะมีขายก็หะมะเขือเทศทรงเครื่องค่ะ ทีนี้ก็เอาหมูลงเจ้า ถ้าไผ่บะชอบหมู ก็บะใส่ก็ได้เจ้าใส่แต่ไข่ก็ได้ ผัดหมูให้สุกเจ้า แล้วก็เอามะเขือเทศลงเนาะ มะเขือเทศทรงเครื่องค่ะ เครื่องนี่บะเจเพชรนะเจ้า มันเป็นอันเครื่องของญี่ปุ่นเนาะ แต่อร่อยเจ้า ใส่ซอสไปกันซอสนี่ก็คือทำแบบทรงเครื่องเจ้าก็จะมีรูปภาพติดเนาะเมืองนอกจะมีขายเจ้าเป็นซอสของเปิ่นเนาะ ซอสนี่จะบะเค็มบะหวานเจ้า อร่อย รสชาติแบบว่าพอดีอ่ะ ทีนี้ก็เอาไข่ลงเลย แต่ถ้าบ้านไผ่กินเผ็ดนะเจ้า เอาพริกป่นใส่ได้ พริกป่นหรือว่าพริกขี้หนูเนาะ หั่นใส่แบบจะรำจะรำเจ้า แต่นี่มันได้เนาะ เพราะว่าทำให้คนญี่ปุ่นกินเนาะ เครื่องติดจ้อนเจ้า ราดข้าวสวยเจ้า โอ้ บอกก็ถูก มันถึงอร่อยขนาดเจ้าเนี่ย ป้าดาวทำบ่อยๆ แต่เหมือนๆนานๆถ่ายคลิปข้างหนึ่งเจ้า สูตรนี้เจ้า จะใจมะเขือเทศแบบลูกใจก็ได้ ลูกน้อยก็ได้เนาะ แต่ป้าดาวใจมะเขือเทศลูกใหญ่เจ้า ลำหวาน น้ำตาลบ่ใส่เจ้า แต่ถ้าไผ่ชอบออกหวานนิดๆใส่น้ำตาลก็ได้เจ้า นี่ละเจ้าป้าดาวใจมะเขือเทศลูกแบบนี้เนาะ อร่อยเจ้า มะเขือเทศญี่ปุ่นมันจะบะคืน มาเหม็นคืนเจ้า ขอโรยเกลือไปนิดหนึ่งเนาะ ผงชูรสเจ้า ทีนี้ก็ต้นหอมเนาะ ทำกันดูเจ้าอร่อยเจ้า บ้านไผ่มีผู้สูงอายุเนาะควรทำให้กินเจ้าอร่อยบ่ใส่หมูก็ได้เจ้าถ้าใส่หมูก็ซับให้ละเอียดเนาะคนที่คนสูงอายุแต้ๆเนาะ อร่อยเจ้าทำดูเนาะ บ้านเฮามีซอสหอยซีอิ๊วขาวก็ใจได้ละเจ้าเนี่ย ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้ามะมะเขือเทศทรงเครื่อง ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ